ป่าจาเรือน บางเรือน ป่าเรือน
บันไดเลื่อน
บัง ได้เรือน
มึงไม่เลยว่ะ
เปลี่ยนนะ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 
ดูปาก บันไดเลื่อน
ปั่นได้เรือน มึงเป็นคนอีสานป่ะเนี่ยโอ้ย
ถูกถูกถูก
เออก็ที่ซ่าเลย อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
เฮ้ย มันถูกโทนเกินนะ
วันนี้ยาก
เขินให้หน่อย
เฮ้ย อันนี้เห็นละอันนี้รู้ได้ไงเนี่ย
เห็นนะเห็นนะเห็นนะเอาเปลี่ยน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 
หัว
หัว
ใจ
ใจ
เส้น เส้น
น่ากลัวว่ะ
หัวใจเส้น
หัวใจเต้น
เฮ้ย เวอร์เกิน
ถูกแล้ว
ทำไมรู้วะ Gen Z
Gen Z
มึงยังไม่ได้ดูปากมึงก็เลย
ดูอยู่ดูหางตา
อ๋อเหรอ
เริ่มไม่พอใจแล้วนะ
ดูหางตาอยู่โธ่ดูปากอยู่
อ่ะ มันเหลืออีกข้อหนึ่งให้คุณคิดเลยคำอะไรก็ได้
ใช่
อ่ะคิดมาเลยครับอะไรก็ได้พูดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
พี่กองเฮ้ยพี่กอง รู้เลย
เห็นไหม
เฮ้ย
ขี้โกงไงทำตามกฎ
ไหน คุณไปเช็คดีว่าเขายังเปิดเพลงอยู่หรือเปล่า
ขี้โกงอะไรทำตามกฎด้วย เออมันเปิดอยู่อ่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะพี่
เดี๋ยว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 ถอดมาแล้ว
เอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่ อ่ะคำนี้เป็นคำที่ผมจะไม่พูดใส่ไมค์นะ
ครับผม
โอเคแต่ผมจะบอกพี่ไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
อะไรนะ อ๋อ
คำตอบคือ
อ่ะ <laughs> เออแล้ว เกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
พูดออกมา ฉันรู้ว่าแกพูดได้
เฮ้ยเมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
พูดออกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทูเลือกได้ตามใจอยู่
เฮ้ยใกล้เคียง True d t a c 5G
เฮ้ยเก่งอ่ะขอบคุณครับขอจะประมือด้วย
เออ เออ
เมื่อกี้ถ้าเกิดโฟ